สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาแรงงานต่างด้าวในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานลาว พม่า หรือว่ากัมพูชา แต่แน่นอนนะครับที่ทุกคนจับตาอยู่ตอนนี้ก็เป็นแรงงานกัมพูชา หรือแรงงานเขมรเพราะว่ามีประเด็นกับทางฝั่งไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเขาซึ่งโซเชียลเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นคนในเขมรเองแหละ หรืออาจจะเป็นแรงงานเขมรที่ทำงานในไทยมาปั่นโซเชียลแล้วก็สร้างประเด็นกับทางฝั่งไทย โดยที่มันเริ่มจากเรื่องของกุนขแมร์ก็แน่นอนนะครับก็เขาอาจจะมีความตั้งใจอยากจะปั่นเรื่องกุนขแมร์เพื่อให้มีคนรู้จักก็เป็นได้ เป็นการสร้างมูลค่าให้เขาเพียงแต่ว่ากระแสเนี่ยเดี๋ยวมันก็เงียบไปเท่านั้นไม่พอก็มีการปั่นกระแสอื่นอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับผมจากตรงนี้แน่นอนนะครับว่าทางนายจ้างไทยก็มีความกังวลเรื่องของแรงงานเขมรแหละไม่ว่าจะเป็นการจ้างหรืออาจจะไปซื้อของหรือซื้ออาหารที่มีแรงงานเขมรก็มีความ ระแวงหรือกังวลอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมีแรงงานผิดกฎหมายก็ลองช่วยกันแจ้งดูครับนี่เลย ตามนี้ครับ ถ้ามีเบาะแสหรืออะไรต่างๆนะครับหากจ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายทั้งโทษทั้งจำปรับนะครับ ก็1506กด2หรือ1694นี่เอง วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องแรงงานที่การเคหะบางพลีครับผมตลาดนัดในเคหะบางพลีซึ่งก็มีแรงงานพม่าอยู่เยอะเช่นกัน ก็มีคนมาพูดเรื่องนี้นะครับว่าโอ้ยมันก็ค่อนข้างมีปัญหานะสำหรับคือมันก็มีหลายตลาดแล้วถ้าตลาดไหนมีแรงงานต่างด้าวก็มักจะมีปัญหาแน่นอน โดยก็มีคนมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ผมเขาบอกว่าตลาดการเคหะบางพลีเขมรเช่าบ้านทั้งซอยโอ้โหน่ากลัวมากๆทำเป็นหมู่บ้านเขมรนอกประเทศเลยมีทั้งรับจ้างขายผักขายปลาขายอาหารตามสั่งขายของชำออกไปขอทานล้วงกระเป๋าข้างนอกบ้างลูกเล็กเด็กแดงนะครับลูกเด็กเล็กแดงลูกเล็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่เต็มไปหมด ต้องหมดเงินกับการดูแลรักษาพยาบาลพวกนี้ไปปีละไม่น้อยพวกนี้แหละที่ลักลอบเข้าเมืองแล้วยังปากเก่งลงโซเชียลด่าคนไทยตม.เข้าไปตรวจสอบด้วยครับเนี่ยก็ขอฝากเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนในที่เกี่ยวข้องก็ลองเข้าไปตรวจสอบครับที่ตลาดการเคหะบางพลี แน่นอนนะครับว่าพวกแรงงานเวลาอยู่ด้วยกันก็มักจะมีปัญหาตะลุมบอนกันอย่างเขมรเนี่ยก็มีเป็นระยะเป็นระยะแล้วก็ในเกตลาดของเคหะบางพลีก็มีเช่นกันครับก็เป็นข่าวที่เขาลงไว้ตั้งแต่ก็ไม่นานนะครับ6 กุมภาพันธ์ 2566 เท่านั้นเองก็บอกสื่อข่าวเนี่ยตามข่าวก็บอกว่ากู้ภัยซึ่งขณะนั้นเขาเข้าเวรก็ได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนดังสนั่นจึงเข้าตรวจสอบพบวัยรุ่นกัมพูชานับสิบก่อเหตุทำร้ายกันเมื่อเห็นรถกู้ภัยก็ต่างแยกย้ายพากันหลบหนีทิ้งเพื่อนร่วมชาตินอนเสียชีวิตข้างถนนด้วยนะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ของแรงงานเขมรวีรกรรมแรงงานเขมรของ การเคหะตลาดนัดในเคหะบางของตลาดในเคหะบางพลีนะครับ ตามข่าวบอกว่าเมื่อเวลา 00.30 น.วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 66 ตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งเกิดเหตุทำร้ายร่างกายมีผู้เสียชีวิตจากอาวุธก็เหตุเกิดบริเวณทางเข้าเคหะเมืองใหม่บางพลีก็เป็นตลาดของเคหะบางก็เป็นแรงงานเขมรของเคหะบางพลีนั่นเองครับ ก็บอกว่าหน้าสวนสุขใจถนนเทศบาลบางเสาธงตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการหลังรับแจ้งจึงนำกำลังฝ่ายสืบสวนพร้อมประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสมุทรปราการและอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุก็พบผู้เสียครับชื่อว่านายเรียกสุนแตงอายุ 23 ปีสัญชาติกัมพูชาอาชีพกรรมกรในสภาพนอนหงายบาดแผลก็โดนกระสุน ถัดไปจากตัวของนายเรียกก็อาจจะพบรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นเวฟสีฟ้าขาวในสภาพเรียกว่ายับเยินถูกตียับเยินนะครับเจ้าหน้าที่ทำการปิดล้อมจุดเกิดเหตุเพื่อกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปพร้อมเข้าตรวจสอบเก็บวัตถุพยาน จากการสอบถามอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงบางเสาธงกล่าวว่าขณะตนกับเพื่อนเข้าเวรห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ300 เมตรได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดและอาวุธปืนจำนวนหลายครั้งเสียงดังสนั่นก็เลยขี่จักรยานยนต์มาตรวจสอบพบกลุ่มวัยรุ่นกว่า10 คนกำลังรุมทำร้ายกันเมื่อเห็นรถกู้ภัยเข้ามาทั้งหมดจึงวิ่งแยกย้ายกันหลบหนีตนสามารถจับภาพไว้ได้บางส่วนซึ่งตอนแรกยังไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ๆเกรงว่าจะเกิดอันตรายหลังจากที่เสียงมันสงบก็เข้าตรวจสอบก็พบว่ามีชายวัยรุ่นชาติเดียวกันครับก็เขมรก็นอนเสียชีวิตมีผู้เห็นเหตุการณ์แจ้งว่ากลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้ไล่ตีทำร้ายกันมาจากบริเวณหน้าห้างนะครับหน้าห้างบางพลี ชื่อห้างก็ห้างเยสบางพลีแล้วก็มาปะทะเดือดตรงจุดเกิดเหตุกระทั่งมีผู้เสียชีวิต เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าทั้งหมดน่าจะเป็นคนสัญชาติเดียวกันกลุ่มผู้เสียกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอาจจะมีปัญหากันมาก่อนเมื่อผ่านมาพบกันตรงโดยบังเอิญจึงลงมือเข้าออกกำลังใส่กันแล้วครับก็มีการปะทะกันเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างไรก็ตามจะนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.บางเสาธงพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุและบริเวณใกล้เคียงเพื่อตรวจสอบเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นี่ก็เป็นวีรกรรมของ แรงงานเขมรตลาดการเคหะบางพลีนะครับก็เรียกว่าแหมมีวีรกรรมทุกที่คือไปทำความเดือดร้อนรำคาญทำเสียงดังปึ้งปังแล้วก็มีเหตุวิวาทอะไรเงี้ยนะครับก็มันก็ไม่ค่อยดีใครๆก็กลัวยิ่งถ้าเกิดว่ารวมกันเป็นชุมชนอะไรประมาณนี้คนยิ่งแบบว่ายิ่งกลัวใหญ่เลย นี่นะครับที่เขาบอกว่าเช่าบ้านทั้งซอยเลยนะครับแหมไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยแถวนั้น ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ